เอาหินให้ปลา
ฮะ
เอาอาหารหินให้ปลา
ปลาเองที่ไหนมันกินหิน ระวังเตะเคลียเด้อ ฟลุกเตะเคลียเด้อ
โอ้ย สวย
อ่ะ ตรงนี้ เอายืนกอดกันก่อน เอากอดกัน ขอหันรัว หันมาหาพ่อเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว
ก็เอาอีก พี่เอาก้อนหินใหญ่มาก โอ้ย ก้อนหินใหญ่เลย มีปลา มีปลา
ปลาบ่ครับ
มีฟักทอง
อันนั้นได้อะไร
ฟักทอง
เฮ้ย ฟักทอง
ฟักทอง
อันนี้อะไร
ฟักทอง คนกิน เอาไป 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 จะไว้ให้คนกินได้
ให้ใครกิน เอ้ย อย่าโยน ก็ไม่ ไปกูเจ้าละ ก็ไม่กูเจ้าละ มา มา นี่มา
เอาไว้กิน เอาไว้
โอ้ จะแม่จันไร
เอาไว้กินที่บ้านดีกว่า
โอ้ เบียร์แห้งลื่นนะ
ปลาไหม
ไหนไปเอาปลาที่ไหนลูกฮะ ไหนปลา ให้ปลาเอาใจเอง อ่ะ ก็ไม่จุยเด้อ ฟลุกแต่เคลียตึกเลยนะ
นู่น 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 ปลา นู่น นู่น นู่น
จับปลา
เฮ้ย ได้กินปลาตอนนี้เลย ปลาเองเนี่ย ฮะ แฟ้ม มาแฟ้ม ฮะ
ให้ปลามันกินดอกไม้กิน
เธอหนู เก็บพริกวะ เก็บพริกไปไหน อยู่ตรงหน้าอันตีนี่
เอาไป
โอ้ย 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 เก็บพริกในดงหญ้า โอ้ ได้ไหม มือ มาพอมือสั่นมะ อ่ะ ดูหน่อยชิ โอ้ พริก โอ้ เก่งจังเลย
เยอะมาก เยอะมาก
กินพริกแทนนมด้วยเองเด้อ
เอาไปกินบ้าน
เอาไปกินที่ไหน
ที่บ้าน
เออ ที่บ้าน ไม่ต้องกินนมแล้ว กินพริกแทน เออ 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 เตะเคลีย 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 เร็วเร็วเร็ว เย็นแล้ว เร็วเร็ว เย็นแล้วลูก เย็นแล้ว เร็ว กลับบ้านเร็ว เอาหันมานี่ก่อน ทำอะไรครับเด็กๆ โอ้ย เก็บพริกในดงป่า นี่ เก่งจังเลย ไหน ไหนอยู่ไหนลูก บ่ เดี๋ยว เดี๋ยวมันตกสระ มา มา ออกมา เดี๋ยวไอ้ฉลามมันจะกัดจูจูมันเด้อ เดี๋ยวฉลามจะกัดจูมันเลย